คิดยังไงกับประสบการณ์ผู้หญิงกับผู้หญิงเอ่อ featuring กัน
อ่าหมายถึงก็คือหนูอะเคยคบกับทอมสมัยเรียนนะต้องบอกว่าสมัยเรียนประมาณมต้น
อืม อืมส่วนใหญ่ของไทยจะเป็นอย่างนั้นนะบางทีโรงเรียนโรงเรียนสตรีล้วนป่ะ
ใช่ประมาณมต้นอาซีล้วนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะกูว่าแล้วอ่ะแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ก็คือเนี่ยที่คบกันนานที่สุดคือสี่ปีนี่แหละ
สนุกไหมมันมันมันฟิตซาร์ดไหมไอ้กับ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 ผู้หญิงด้วยกันเนี่ย
เดี๋ยวหนูขอวิเคราะห์ก่อนนะเพราะมันนานมากแล้วหนูต้องย้อนกลับไปอ่ะ
เออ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 
คือถามว่าเอ้ยมันก็ได้ฟินเพราะว่าเขาน่ะรู้จุดที่มันรู้สึกว่าแบบมันฟินจริงๆนะ
เออ จุดของผู้หญิงเออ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 เขาก็คือผู้หญิงนั่นแหละเขาก็อืมอืมอืม
จุดของผู้หญิงอะไรเขารู้ว่าเราต้องการอะไร ใช่ ใช่เขารู้เราต้องการอะไรต้องการที่จะแบบว่าเอ้ยเล้าโลมนะยังไงนะฟินตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้อันนี้คือสิ่งที่หนูชอบ
ยังไงเออเออ เออเออเออ แล้วแล้วมันต่างกับของเอ่อ ผู้ชายยังไงอยากจะเล่าเล่าจากประสบการณ์สมมติอ่ะอารมณ์หรือว่าหรือว่ายังไงยังไง
ผู้ชาย หนูว่าผู้ชายอาจจะเป็นเพราะเขาชอบแบบเหมือนปั๊มปั๊มเลยแต่เขาเนี่ยจะมีการเล้าโลมก่อนอันนี้คือถ้าเป็นทอมอ่ะ
อืมอืม ไม่โรแมนติกผู้ชายไม่โรแมนติกเท่าอ๋อ
อืมใช่ ผู้หญิงเขาจะโรแมนติกกว่า
คือคือทอมเขาจะมีความโรแมนติกกว่าเขารู้เขารู้เขารู้
ใช่เขาจะแบบ เราเราเราโลมอะไรอย่างงี้คืออันนี้ก็จะเป็นความแตกต่าง
เออเออ ซึ่งมันทำให้เราแบบทำให้เรารู้สึกว่ามันแต่แต่ตัววันเนี้ยในอายุเราขนาดเนี้ยถ้าให้เลือกถ้าให้เลือก
อืม อืม
เอ่อสมมติเป็นผู้หญิงทอมด้วยกัน
ค่ะ
กับผู้ชายเลือกอะไร
ก็ต้องเลือกผู้ชายแต่มีหนูมีแต่อีกแล้ว
อืมแต่แต่
ถ้าสมมติในอนาคตมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็
อืม ก็ว่ากันแต่ณวันนี้
คือใช่เพศไหนก็ได้
อ่าแต่ณวันนี้ก็เป็นผู้ชายไว้ก่อน
ใช่ค่ะ